สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ Money Today ทันโลกการเงินค่ะ ทักทายกันประจำทุกคืนแบบนี้นะคะ4ทุ่ม วันนี้วันพุธค่ะ 17 กรกฎาคม 2567 อยู่กับเราสองคนเช่นเคยนะคะ คุณแพนณทิประดา และดิฉันแนสที่คำพรค่ะ
ค่ำคืนนี้มีหลากหลายประเด็นมาฝากกันละค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการปรับประมาณการรายประเทศของ IMF นะคะ
ค่ะ
มีการปรับประมาณการที่ถือว่าเป็นข่าวดีของไทยก็คือมีการปรับเพิ่มเป้า GDP ของไทยในปีนี้ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในเรื่องนี้กันค่ะ
ค่ะแล้วก็อีกหนึ่งข่าวหนึ่งประเด็นนำมาฝากกันเรื่องของ EV จากจีนนั่นเองนะคะจะเห็นว่าก่อนหน้านี้ทางสหรัฐอเมริกาหรือว่าแคนาดามีการตั้งกำแพงภาษีไปแล้วคิวถัดไปยุโรปจะเป็นอย่างไรตอนนี้เริ่มมีการลังเลแล้วนะเพราะว่าเรื่องของ EV จีนนอกจากจะเป็นในแง่ของเศรษฐกิจก็มีความสัมพันธ์แล้วก็มีความใกล้เคียงในแง่ของภูมิรัฐศาสตร์ด้วยนะคะรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวรอติดตามกันค่ะ
มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกเลยนะคะ เป็นข่าวร้อนๆในเรื่องการเมืองของสหรัฐอเมริกาค่ะ
ค่ะ
หลังจากที่มีกรณีของการลอบสังหารนายโดนัลด์ทรัมป์นะคะ ซึ่งเป็นผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐจากรีพับลิกัน ประเด็นดังกล่าวนั้นนะคะ ก็ส่งผลทำให้คะแนนนิยมของนายทรัมป์นั้นปรับตัวดีขึ้นอย่างต่อเนื่องละค่ะ ซึ่งประเด็นนี้ทำให้นักวิเคราะห์คาดการณ์ว่า ถ้าได้นั่งตำแหน่งประธานาธิบดีเป็นสมัยที่ 2 เงินเฟ้อทั่วโลกกลับมาปรับตัวสูงขึ้นแน่นอนค่ะโดยนโยบายอเมริกาต้องมาก่อนหรือว่า American First นะคะของนายโดนัลด์ทรัมป์ก่อให้เกิดความวิตกกังวลว่าอาจจะฉุดชนวนเงินเฟ้อปรับตัวสูงขึ้นทั่วโลกอีกครั้งหนึ่งค่ะ เนื่องจากนักวิเคราะห์มองว่านโยบายการสร้างกำแพงภาษีนำเข้าในระดับสูง การลดการจัดเก็บภาษีในประเทศอาจจะทำให้เงินเฟ้อสูงขึ้น คือพอจัดเก็บภาษีนำเข้านะคะจากต่างประเทศสินค้าที่นำเข้ามาแพงขึ้นเปิดโอกาสให้คนในประเทศหรือว่าผู้ผลิตในประเทศปรับราคาสูงขึ้น อันนี้ก็เลยกลายเป็นต้นทุนที่อาจจะต้องพิจารณา เพราะอาจจะทำให้สินค้าและบริการราคาแพงขึ้นนั่นเองค่ะ เป็นการจับตาจากทางด้านของสำนักข่าว CNBC นะคะที่รายงานถึงมุมมองของหัวหน้าฝ่ายยุทธศาสตร์มหภาคของ State Street Global Market คุณไมเคิลเมสคาฟนะคะระบุบอกว่าความเสี่ยงที่นโยบายของคุณทรัมป์ที่จะมาในสมัยที่ 2 นั้นน่าจะเร่งทำให้เงินเฟ้อปรับตัวสูงขึ้นมากกว่าสมัยแรกซะอีกค่ะ เมื่อเทียบกับปี 2559 ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เงินเฟ้อต่ำที่สุด และคาดการเงินเฟ้อก็ค่อนข้างต่ำอยู่แล้วนะคะ แต่ปีนี้ต่างออกไป ปีนี้และปีหน้าคาดการว่าอัตราเงินเฟ้อยังคงอยู่ในระดับสูงและเป็นที่น่ากังวล และการนั่งเก้าอี้ตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐเป็นสมัยที่ 2 นั้น น่าจะส่งผลทำให้ราคาสินค้าทั้งสหรัฐ ต่างประเทศ เอเชีย และยุโรปปรับตัวสูงขึ้นค่ะ มีรายงานล่าสุดด้วยนะคะต่อกรณีการลอบสังหารนายโดนัลด์ทรัมป์จากสำนักข่าว NBC News รายงานว่าณปัจจุบันทางด้านของหน่วยอารักขาบุคคลสำคัญแห่งสหรัฐได้ยกระดับการรักษาความปลอดภัยของคุณโดนัลด์ทรัมป์เพิ่มขึ้นในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาหลังมีหน่วยข่าวกรองระบุว่าอิหร่านนั้นมีแผนลอบสังหารนายโดนัลด์ทรัมป์ค่ะ
ตั้งสหรัฐนั้นจะมีขึ้นนะคะในเดือนพฤศจิกายนนี้ก็นับดูยังอีกหลายเดือน แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้ประเด็นต่างๆร้อนแรงขึ้นมาเลยทีเดียวค่ะทำให้แต่ละประเทศเองก็ต้องตั้งรับนะวิเคราะห์นโยบายต่างๆของนายโดนัลด์ทรัมป์รอไว้แล้วด้วยนะคะโดยเฉพาะจีนค่ะจะเป็นอย่างไรต่อไปแล้วก็มาตรการต่างๆอย่างเช่นอุตสาหกรรม
ค่ะ
EV นะคะที่เคยร้อนแรงก่อนหน้านี้ก็เจอด่านกำแพงภาษีในหลายประเทศโดยเฉพาะการขึ้นภาษีในสหรัฐนั่นเองนะคะทีนี้ในแง่ของสหภาพยุโรปหรือว่า EU จะเป็นอย่างไรต่อไปปรากฏว่าข้อมูลระบุนะคะว่าตอนนี้สมาชิก EU นั้นลังเลค่ะในการโหวตเก็บภาษี EV ของจีนนะคะกังวลว่าจะกระทบจากการตอบโต้จากจีนค่ะโดยสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานเรื่องนี้นะคะอ้างแหล่งข่าวค่ะบอกว่าบรรดาชาติสมาชิกสหภาพยุโรปหรือว่า EU เสียงแตกนะคะในเรื่องการจัดเก็บภาษีนำเข้ารถยนต์ไฟฟ้าหรือว่า EV จากจีนค่ะหลังจากที่คณะกรรมาธิการยุโรปหรือว่า EC นะคะซึ่งดูแลนโยบายการค้าของ EU ได้กำหนดอัตราภาษีชั่วคราวเอาไว้ที่ระดับสูงสุดนะคะมากถึง 37.6% สำหรับรถ EV ที่นำเข้าจากจีนค่ะโดยอ้างว่าเป็นการตอบโต้จีนนะคะที่ให้เงินอุดหนุนแก่กิจการกลุ่มนี้อย่างไม่เป็นธรรมและ EC เองก็มีการสอบถามความคิดเห็นจากชาติสมาชิก EU ในรูปแบบการลงคะแนนเสียงอย่างความนิยมนะคะที่ไม่มีผลผูกพันทางกฎหมายค่ะแหล่งข่าวระบุด้วยนะคะว่ามีชาติสมาชิก EU โหวตหนุนการจัดเก็บภาษีดังกล่าว 12 ประเทศค่ะแล้วก็มีคัดค้านนะคะ 4 ประเทศและงดออกเสียง 11 ประเทศซึ่งทาง EC ก็มีแนวโน้มนะคะว่าจะนำผลโหวตนี้ไปพิจารณาประกอบการตัดสินใจว่าจะเดินหน้าจัดเก็บภาษีอย่างเป็นทางการหรือไม่ในกรณีที่ทางการค้าที่ถูกจับตามากที่สุดของ EU ในปัจจุบันนี้ค่ะ ซึ่งถ้าหาก EU นะคะตัดสินใจบังคับใช้มาตรการทางภาษีหลังเสร็จสิ้นการสืบสวนแล้วชาติสมาชิก EU จะต้องลงคะแนนเสียงที่มีผลผูกพันค่ะซึ่งมาตรการนี้นะคะจะถูกบังคับใช้เว้นแต่จะมี 15 ประเทศซึ่งรวมกันแล้วคิดเป็น 65% ของประชากร EU โหวตคัดค้านค่ะและถ้าหากผลโหวตนะคะเป็นไปในทิศทางเดียวกันกับการลงคะแนนเสียงอย่างความนิยมภาษีนำเข้านั้นก็จะมีผลบังคับใช้ค่ะซึ่งโดยทั่วไปนะคะก็จะมีผลบังคับกันเป็นเวลา 5 ปีค่ะแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะการงดออกเสียงเป็นจำนวนมากสะท้อนให้เห็นนะคะถึงความลังเลของชาติสมาชิก EU ค่ะแม้ว่ากลุ่มที่งดออกเสียงนี้จะตระหนักถึงประเด็นของ EC ที่ว่าการค้านั้นต้องเป็นไปอย่างเท่าเทียมกัน แต่ว่าหลายชาติเกิดความกังวลนะคะว่าจีนนั้นอาจจะออกมาตรการตอบโต้มาจนกลายเป็นสงครามการค้าได้ค่ะ ซึ่งมีแหล่งข่าวจากรัฐบาลระบุด้วยนะคะว่าฝรั่งเศส อิตาลี และสเปนต่างโหวตหนุนการจะเก็บภาษี ขณะที่เยอรมนี ฟินแลนด์ แล้วก็สวีเดนค่ะ งดออกเสียงในเรื่องนี้ค่ะ
รอติดตามประเด็นดังกล่าวนะคะ ซึ่งถือได้ว่าเป็นอุปสรรคทางด้านการค้าที่ณปัจจุบันเองจีนเผชิญปัญหาท้าทายหลายด้านนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการผลิตที่มากจนเกินไป
ค่ะ
ไปติดตามกันต่อค่ะ อีกหนึ่งเรื่องนะคะที่น่าสนใจนั่นก็คือการประเมินทิศทางการเติบโตของเศรษฐกิจโลกนะคะ ในปีนี้ IMF นั้นมองว่าเศรษฐกิจโลกน่าจะทรงตัว ปรับลดเป้าการเติบโตของเศรษฐกิจสหรัฐ แต่ว่าเป็นข่าวดีในการปรับเพิ่มเป้าการเติบโตของเศรษฐกิจไทยค่ะ โดยทางด้านของกองทุนการเงินระหว่างประเทศได้เปิดเผยรายงานแนวโน้มเศรษฐกิจโลกนะคะ หรือว่า World Economic Outlook คาดการณ์ว่าเศรษฐกิจโลกในปีนี้ไม่เปลี่ยนแปลงจากการคาดการณ์ในเดือนเมษายนค่ะน่าจะมีการเติบโตอยู่ที่ 3.2% โดยมองว่าปริมาณการค้าโลกในปีนี้จะปรับตัวเพิ่มขึ้น ได้รับแรงหนุนจากการส่งออกที่แข็งแกร่งในเอเชีย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มเทคโนโลยี และคาดการณ์ว่าปีหน้า 2568 นั้น เศรษฐกิจโลกน่าจะขยายตัวได้ 3.3% ในขณะเดียวกันได้มีการปรับลดคาดการณ์เศรษฐกิจสหรัฐลงสู่ระดับ 2.6% จากคาดการณ์เดิมที่ 2.7% ค่ะ ปรับลดประมาณการการขยายตัวของเศรษฐกิจญี่ปุ่นสู่ระดับ 0.7% จากเดิมมองที่ 0.9% และคาดการณ์ว่าจีนและอินเดียจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจโลกในปีนี้นะคะ นอกจากนี้ค่ะ IMF นั้นได้มีการปรับเพิ่มประมาณการเศรษฐกิจไทยทั้งในปีนี้และปีหน้า มองว่าเศรษฐกิจไทยในปีนี้จากเดิมมองไว้ที่ 2.7% จะเติบโตได้ที่ระดับ 2.8% และคาดการณ์ว่าในปีหน้า 2568 ไทยจะเติบโตได้จากคาดการณ์เดิมที่ 2.9% ไปสู่ระดับ 3.1% ค่ะ โดยระบุนะบอกว่าแนวโน้มในปีนี้การส่งออกยังคงเป็นตัวเด่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มเทคโนโลยีค่ะ
ยังอยู่ในเรื่องที่เป็นมุมมองเชิงบวกนะคะ นอกจากประเทศไทยก็ในภูมิภาคของเอเชียแปซิฟิกด้วยนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าอานิสงส์จากการที่มีการส่งออกเซมิคอนดักเตอร์ค่ะทำให้ADB นะคะมีการปรับเพิ่มคาดการณ์เศรษฐกิจของกลุ่มเอเชียแปซิฟิกค่ะสำนักข่าวซินหัวรายงานเรื่องนี้ค่ะ บอกว่าธนาคารเพื่อการพัฒนาเอเชียหรือว่า ADB นะคะได้เปิดเผยรายงานที่เรียกว่า Asian Development Outlook 2024 ซึ่งมีการปรับเพิ่มคาดการณ์การขยายตัวทางเศรษฐกิจของประเทศกำลังพัฒนาในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกในปีนี้นะคะ ปรับขึ้นสู่ระดับ 5% จากตัวเลขเดิมนั้นคาดการเอาไว้อยู่ที่ระดับ 4.9% ค่ะ ซึ่งสะท้อนให้เห็นเลยนะคะว่าเศรษฐกิจในภูมิภาคนี้มีการขยายตัวอย่างรวดเร็วในไตรมาสแรกของปีนี้ค่ะส่วนแนวโน้มในปีหน้านะคะทาง ADB นั้นคงตัวเลขคาดการณ์การขยายตัวทางเศรษฐกิจเอาไว้ที่ระดับ 4.9% ค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ADB ประเมินค่ะว่าอุปสงค์ภายในประเทศของภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกฟื้นตัวขึ้น และการส่งออกมีการขยายตัวที่แข็งแกร่งนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งเป็นปัจจัยผลักดันให้เศรษฐกิจในภูมิภาคนี้เติบโตอย่างรวดเร็ว แล้วก็ขณะเดียวกันนะคะ ADB ก็มีการปรับเพิ่มคาดการณ์การขยายตัวทางเศรษฐกิจในเอเชียตะวันออกสู่ระดับ 4.6% ค่ะ เนื่องจากความแข็งแกร่งของการส่งออกเซมิคอนดักเตอร์และสินค้าประเภทอื่นๆนะคะ โดยได้แรงหนุนจากความนิยมเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือว่า AI และพร้อมกันนี้ค่ะ ADB ก็มีการคงคาดการณ์เศรษฐกิจในปีหน้าของภูมิภาคนี้นะคะ เอาไว้ที่ระดับ 4.2% ขณะที่เศรษฐกิจในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั้น จะยังคงขยายตัวอยู่ที่ระดับ 4.6% ในปีนี้ แล้วก็ปีหน้านะคะจะอยู่ที่ 4.7% ค่ะ ส่วนเรื่องของแนวโน้มเงินเฟ้อค่ะ ADB คาดการณ์ว่าเงินเฟ้อของประเทศกำลังพัฒนาในเอเชียนั้นจะชะลอตัวลงนะคะไปสู่ระดับ 2.9% ในปีนี้ แล้วก็จากระดับ 3.3% เมื่อปีที่แล้วค่ะ และคาดว่าตัวเลขเงินเฟ้อในปีหน้านั้นจะอยู่ที่ 3% โดย ADB มองนะคะว่าอัตราดอกเบี้ยในสหรัฐอเมริกานั้นรวมถึงชาติอื่นๆ ในกลุ่มประเทศพัฒนาแล้ว มีผลต่อแนวโน้มเศรษฐกิจของเอเชีย แล้วก็ยังมีความเสี่ยงนะคะที่เศรษฐกิจนั้นจะเผชิญภาวะขาลง รวมถึงความเสี่ยงเรื่องผลการเลือกตั้งในสหรัฐด้วยนะคะ เรื่องสถานการณ์ตึงเครียด ด้านภูมิรัฐศาสตร์ และความแปรปรวนเรื่องของสภาพอากาศด้วยค่ะ
เดี๋ยวเราติดตามนะคะ ทิ้งท้ายความเคลื่อนไหวในบริษัทจดทะเบียนอื่นๆที่น่าสนใจรอบโลกค่ะ แล้วพักกันสักครู่ ช่วงหน้ากลับมามองหาโอกาสการลงทุนในทองคำหลังทำราคานิวไฮใหม่ค่ะ หุ้น TSMC บริษัทผู้ผลิตชิปของไต้หวันถูกเทขาย หลังโดนัลด์ทรัมป์ผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐจากพรรครีพับลิกันระบุว่า ไต้หวันควรจ่ายเงินให้สหรัฐเป็นค่าใช้จ่ายในการป้องกันดินแดน เนื่องจากไต้หวันไม่ได้ให้อะไรแก่สหรัฐเลย แต่กวาดเอาธุรกิจชิปไปเกือบ 100% สถานการณ์ดังกล่าวกลายเป็นที่จับตาเนื่องจาก TSMC เป็นผู้ผลิตชิปรายใหญ่ที่ครอบคลุมตั้งแต่ AI สมาร์ทโฟนไปจนถึงเครื่องบินรบ และหากเกิดความขัดแย้งใดๆเกิดขึ้น อาจกระทบต่อเศรษฐกิจโลก เคที่วูด CEO ของบริษัท ARK Investment Management ประเมินว่าการรุกเข้าสู่ธุรกิจรถแท็กซี่ไร้คนขับหรือโรโบแท็กซี่ของเทสลาจะเป็นตัวสนับสนุนกำไร เร่งให้ราคาหุ้นของบริษัทเพิ่มขึ้นราว 10 เท่า ซึ่งหากเราคิดถูกหุ้นเทสลายังพุ่งไปได้อีกไกล การแสดงความเห็นดังกล่าวเกิดขึ้นท่ามกลางราคาหุ้นของเทสลาที่ร่วงลง 43% นับตั้งแต่ต้นปีจนถึงวันที่ 22 เมษายน หลังยอดขายรถยนต์ไฟฟ้าหรือ EV ทั่วโลกชะลอตัว ริชมอนด์บริษัทสินค้าหรูเจ้าของแบรนด์คาเทียเปิดเผยว่ายอดขายเกือบทรงตัวในไตรมาสที่ 2 หลังอุปสงค์ในตลาดจีนซบเซากดดันยอดขายโดยรวมต่ำกว่าคาดการณ์แต่ยังดีที่ได้รับแรงชดเชยจากยอดขายที่เติบโตอย่างก้าวกระโดดในญี่ปุ่นที่เพิ่มขึ้นกว่า 59% รับแรงซื้อจากผู้ซื้อชาวจีนที่ได้ประโยชน์จากค่าเงินเยนที่อ่อนค่าลงเพื่อซื้อสินค้าฟุ่มเฟือยในญี่ปุ่น วันนี้ราคาทองคำทำสถิติใหม่นะคะ ดังนั้นมาตรวจสอบกันซะหน่อยค่ะว่าแนวโน้มการไปต่อหรือว่าการปรับพักฐานจะเกิดขึ้นหรือไม่กับทิศทางราคาทองคำในช่วงเวลานี้นะคะ พูดคุยกันกับคุณวรุษรุ่งขำค่ะ ผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์จาก YLG Bullion and Futures ค่ะ สวัสดีค่ะคุณวรุษค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณแพนสวัสดีครับคุณแนชครับ
สวัสดีค่ะ คุณนรุตคะมาดูเรื่องของราคาทองคำกันเลยนะคะ หลังจากได้เห็นว่ามีการทำสถิติสูงสุดนะคะ 2,482 ดอลลาร์ไปแล้ว หลังจากนี้ทิศทางจะเป็นอย่างไรคะ ปัจจัยอะไรที่เราต้องจับตากันต่อบ้างคะ
ครับต้องบอกว่าทองคำเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นทำ all time high ใหม่นะครับสัญญาณดังกล่าวเนี่ยสะท้อนให้เห็นถึงแรงซื้อทองคำในระยะสั้นที่มีแนวโน้มปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นค่อนข้างชัดเจนนะครับตรงนี้เนี่ยถ้าเราดูจากเหตุผลก็ต้องบอกว่ามาจากหลายๆปัจจัยที่สนับสนุนทองคำครับไม่ว่าจะเป็นแนวโน้มที่เฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงถึง3ครั้งในปีนี้นะครับ ก็เป็นปัจจัยหลักในการขับเคลื่อนหรือดันทองคำปรับตัวขึ้นมาปัจจัยที่2ก็คือสถานการณ์ความผันผวนวุ่นวายทางการเมืองในฝั่งสหรัฐเราจะเห็นว่าคุณโดนัลด์ทรัมป์ก็ถูกลอบสังหารนะครับก็เลยทำให้นักลงทุนเนี่ยมีการประเมินต่อไปถึงความเสี่ยงและความวุ่นวายทางการเมืองในอนาคตหรือสถานการณ์การเมืองหรือความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่อาจจะมีสถานการณ์รุนแรงมากขึ้นถ้าคุณทรัมป์เองมีโอกาสก้าวขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีปัจจัยดังกล่าวเนี่ยก็กระตุ้นแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยนะครับ นอกจากนี้ครับในช่วงเช้า ของวันพุธนี้นะครับธนาคารกลางจีนมีการออกประกาศการอัดฉีดเม็ดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจนะครับก็ทำให้เกิดความหวังว่าการประชุมพรรคคอมมิวนิสต์ของจีนในสัปดาห์นี้น่าจะมีการทยอยประกาศมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในรูปแบบของการอัดฉีดหรือเติมเม็ดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่อง ปัจจัยรวมๆเนี่ยก็เลยทำให้ทองขยับหรือปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับถามว่าทองจะไปต่อไหมถ้าปัจจัยที่ support ทองคำดังกล่าวเนี่ยยังคงอยู่นะครับแล้วก็มีการอัดเงินลดดอกเบี้ยหรือมีการ ความตึงเครียด ระหว่างประเทศเนี่ยยังมีแนวโน้มดำเนินต่อไปเราก็มองว่าทองคำยังปรับตัวขึ้นได้ต่อแต่อย่างไรก็ตามครับถ้าปัจจัยบวกที่กล่าวไปเมื่อสักครู่เริ่มจางหายหรือนักลงทุนเนี่ยเปลี่ยนมุมมองว่าจากลดดอกเบี้ย3ครั้งเหลือ1ครั้งนะครับทองคำก็อาจถูกขายทำกำไรในช่วงสั้นสลับกลับลงมาได้เหมือนกันครับ
ค่ะเรามีมุมมองยังไงบ้างคะเพราะว่ามีการประเมินสถานการณ์เหมือนกันว่าถ้าหากคุณโดนัลด์ทรัมป์มามันอาจจะเกิดเรื่องของเงินเฟ้อที่อาจจะเร่งตัวสูงขึ้นอีกในอนาคตเราคาดหวังเร็วเกินไปหรือเปล่าคะเกี่ยวกับการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของเฟดอะค่ะ
ครับต้องบอกว่าปัจจัยหรือประเด็นดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ตลาดจับตานะครับ ทั้งนี้เนี่ยตลาดยังมองครับว่าถ้าภาพของเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐเกิดชะลอตัวหรือเกิด drop ตัวลงจริงเนี่ยก็อาจจะทำให้เฟดสามารถปรับลดดอกเบี้ยลงได้นะครับแต่ถ้ามีสถานการณ์หรือความวุ่นวายเกี่ยวกับเงินเฟ้อกลับมาเร่งตัวขึ้นเฟดก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนหรือมีการส่งสัญญาณเดินหน้าขึ้นดอกเบี้ยในอนาคตก็เป็นได้เหมือนกันครับดังนั้นเนี่ยเราอยากจะให้จับตาดูการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ทางอัตราเงินเฟ้อที่อาจจะเร่งตัวขึ้นในระยะกลางและก็ระยะยาวถัดจากนี้ไปนะครับปัจจัยดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่นักลงทุนในฝั่งทองคำจับตาแล้วก็กังวลครับถ้าเงินเฟ้อกลับมาเพิ่มขึ้นจริงก็อาจจะกลับมาเป็นปัจจัยลบแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยความผันผวนวุ่นวายในระยะสั้นต่อแนวโน้มการเมืองนะครับในฝั่งสหรัฐเรายังมองว่าระยะสั้นเนี่ยเป็นปัจจัยหนุนทองคำอยู่ดังนั้นถ้าเราพิจารณาจากแนวโน้มหรือโมเมนตัมของทองจริงๆเราก็มองว่าระยะสั้นมีปัจจัยหนุนนะครับแต่ระยะกลางระยะยาวอาจจะเผชิญกับแรงขายทำกำไรในระยะสั้นสลับกลับลงมาดังนั้นเนี่ยถ้านักลงทุนมองในลักษณะดังกล่าวเราอยากจะให้เน้นไปที่การทำกำไรระยะสั้นมากกว่าเพราะว่าราคาขยับหรือปรับตัวขึ้นมาในระดับหนึ่งแล้วนะครับแต่ถ้าปัจจัยกดดันในระยะกลางระยะยาวไม่ได้เกิดขึ้นจริงเราก็มองว่าทองน่าจะเป็นลักษณะของการทรงตัวอยู่ในระดับสูงต่อไปได้ครับ
ค่ะจากปัจจัยที่คุณรุตบอกมานะคะถ้าหากเรามองในเรื่องของแนวโน้มราคาทองคำในระยะถัดไปนะคะจะเป็นอย่างไรกลยุทธ์ที่ควรใช้รวมถึงกรอบราคาด้วยค่ะ
ครับระยะสั้นเนี่ยเรายังมองว่าถ้าทองคำอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาในระดับจำกัดนะครับยังสามารถเข้าซื้อได้แต่ไม่เน้นเป็นลักษณะของการไล่ซื้อหรือสะสมเพิ่มแบบถือทองเยอะๆนะครับเพราะว่าทอง all time high ไม่ได้ถูกแล้วนะครับแนวรับหรือโซนเข้าซื้อเนี่ย 2,466 2,450 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ 41,950 41,700 บาทต่อบาททองคำเป็นโซนเข้าซื้อนะครับ เมื่อทองคำปรับตัวหรือขยับขึ้นแนะนำจับตาดูแนวต้านในโซนระดับ 2,500 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นเป้าหมายของทองคำปีนี้ที่หลายค่ายหลายโบรกแล้วก็วันที่ธนกิจขนาดใหญ่รวมทั้ง YLG ตั้งเป้าเอาไว้ว่าจะได้เห็นนะครับต้องดูว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านถ้าไม่ผ่านเนี่ยแบ่งขายนะครับ 2,500 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์คิดเป็นทองไทยเนี่ยประมาณ 42,500 บาทต่อบาททองคำนะครับ อย่างไรก็ตามในปีหน้าเนี่ย YLG ยังมองนะครับว่ามีลุ้นจะเห็นทองคำค่อยๆปรับตัวขึ้นต่อ ถ้าปัจจัยพื้นฐานยังคงสนับสนุน ก็มองเป้าหมายถัดไปของปีหน้า 2,650 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์หรืออาจจะเห็นทองคำในระยะกลางระยะยาว ค่อยๆขยับขึ้นไปใกล้ๆกับระดับ 45,000 บาทต่อบาททองคำแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยระดับดังกล่าว อาจจะต้องรออาศัยระยะเวลาหรือบางช่วงบางตอนในระยะสั้นเนี่ยอาจจะเห็นการพักฐานลงมาของทองคำก่อน ก็อาจจะต้องรอจังหวะราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาค่อยเข้าซื้อเก็บหรือสะสมเพิ่มเติมครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะแนบเอาไว้ให้คุณผู้ชมได้ไปวางแผนการลงทุนกันนะคะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
นี่ก็เป็นแนวทางการลงทุนนะคะ หลายๆคนบอกว่าราคาวิ่งขึ้นมาแรงๆแบบนี้นะคะ จะไปไล่ซื้อต่อก็อาจจะค่อนข้างมีความเสี่ยงนะคะ รอจังหวะย่อตัวก็ยังไม่สายค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามความเคลื่อนไหวอื่นๆที่น่าสนใจกันต่อค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
ถ่ายตอนอะไร
ตามข่าวกันต่อกับ Money Today ค่ะ คุณผู้ชมคะห้ามพลาดสำหรับงานใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในวันศุกร์นี้เลยนะคะ จากทางวารสารการเงินธนาคารค่ะ ในการจัดงานนะคะ
ค่ะ
Money and Banking Award 2024 ค่ะ โดยงานนี้นะคะ Money and Banking Award 2024 นั้น จะเป็นการประกาศรางวัลเกียรติยศนะคะ ตลาดเงินตลาดทุนไทยค่ะ วารสารการเงินธนาคารนะคะริเริ่มมอบรางวัลเกียรติยศ Money and Banking Award มาตั้งแต่ปี 2551 ค่ะ ปีนี้เป็นปีที่ 17 แล้วนะคะ เพื่อยกย่องผู้บริหารธนาคารสถาบันการเงิน และบริษัทจดทะเบียนค่ะ ที่มีผลงานยอดเยี่ยมในรอบปีที่ผ่านมา เพื่อให้เกิดแรงจูงใจในการพัฒนาศักยภาพ ให้พร้อมรับการแข่งขันในระดับภูมิภาค และระดับโลกได้อย่างแข็งแกร่ง และยกย่องให้เป็นที่ประจักษ์แก่สังคมค่ะ โดยพิธีมอบรางวัลเกียรติยศ Money and Banking Award 2024 นั้นจะจัดขึ้นนะคะในวันศุกร์นี้วันที่ 19 กรกฎาคม 2567 เวลา 14 นาฬิกา ณ ห้อง Regency Ballroom ชั้น 5 โรงแรม Hyatt Regency กรุงเทพสุขุมวิทค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะได้รับเกียรติจากทางดร.เศรษฐพุทธ สุทธิวาฒนฤพุทธผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นประธานในพิธีมอบรางวัลค่ะ โดยรางวัลครั้งนี้นะคะ รางวัลเกียรติยศ Money and Banking Award 2024 นั้นประกอบไปด้วย 6 สาขา 41 รางวัล ดังนี้ค่ะ รางวัลนักการเงินแห่งปีค่ะ Financier of the Year รางวัลธนาคารแห่งปี Bank of the Year รางวัลธนาคารผู้ลูกค้ารายย่อยแห่งปี Best Retail Bank of the Year รางวัลบริษัทยอดเยี่ยมแห่งปี Best Public Company of the Year รางวัลบริษัทหลักทรัพย์ยอดเยี่ยมแห่งปี Best Securities Company of the Year และรางวัลกองทุนรวมยอดเยี่ยมแห่งปี Best Mutual Fund of the Year คุณผู้ชมนะคะสามารถรับชมพิธีมอบรางวัล Money and Banking Award 2024 ได้ 3 ช่องทางเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Live นะคะ ของเพจการเงินธนาคาร MoneyExpo Money and Banking Channel และทาง YouTube Money and Banking Channel หรือทางเว็บไซต์ค่ะ www.moneyandbanking.co.th ค่ะ
รอติดตามการประกาศรางวัลกันได้นะคะในวันศุกร์นี้ล่ะค่ะไปติดตามกันต่อนะคะเรื่องราวดีๆค่ะที่ใส่ใจในเรื่องของสุขภาพกันบ้างนะคะ
ค่ะ
ล่าสุดค่ะเป็นกิจกรรมจากทางด้านของเมืองไทยประกันชีวิตจัดเมืองไทยไตรกีฬาที่ห้วยไม้เต็งราชบุรีสนามที่2ของปี 2567 ค่ะคุณสาระล่ำซำประธานเจ้าหน้าที่บริหารบมจ.เมืองไทยประกันชีวิตเปิดเผยค่ะว่าเมืองไทยประกันชีวิตตอกย้ำนโยบายการสนับสนุนประชาชนให้มีสุขภาพแข็งแรงโดยนำทีมผู้บริหารพนักงานและประชาชนร่วมแข่งขันในงานเมืองไทยไตรกีฬาสนามราชบุรีซึ่งเป็นสนามที่ 2 ของปี 2567 การแข่งขันในครั้งนี้รับความประทับใจจากผู้เข้าร่วมงานเป็นอย่างมากค่ะด้วยบรรยากาศที่อบอุ่นและสวยงามของทัศนียภาพที่น่าตื่นตาตื่นใจการจัดงานเมืองไทยไตรกีฬาสนามที่ 2 ณ อ่างเก็บน้ำห้วยไม้เต็งจังหวัดราชบุรีในครั้งนี้ถือเป็นกิจกรรมที่เน้นการเสริมสร้างสุขภาพและความสามัคคีในหมู่ผู้เข้าร่วมมีทั้งการว่ายน้ำปั่นจักรยานและวิ่งเป็นกีฬาที่ช่วยพัฒนาความแข็งแรงของร่างกายและจิตใจมีนักกีฬาที่เป็นทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติให้ความสนใจเข้าร่วมแข่งขันกว่า 458 คนนอกจากนี้บริษัทยังเพิ่มความอุ่นใจให้กับผู้ร่วมการแข่งขันโดยมอบสิทธิพิเศษด้วยประกันอุบัติเหตุกลุ่มระยะสั้น plus ฟรีทุนประกัน 100,000 บาทต่อคน ค่าชดเชยการรักษาพยาบาลสูงสุดต่ออุบัติเหตุแต่ละครั้งสูงสุด 10,000 บาท ซึ่งเงื่อนไขที่ได้รับสิทธิ์เป็นไปตามที่บมจ.เมืองไทยประกันชีวิตกำหนดค่ะ
เป็นหนึ่งในกิจกรรมดีๆนะคะ เพื่อส่งเสริมสุขภาพจากทางเมืองไทยประกันชีวิตค่ะ จัดกันมาอย่างต่อเนื่อง และกระแสตอบรับก็ดีมากๆด้วยค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นข่าวสารที่นำมาฝากกันในค่ำคืนวันนี้นะคะพรุ่งนี้ 4 ทุ่มกลับมาพบกันสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ